กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไก่คิมมาแชร์ค่ะมื้อนี้ไก่กสิมาแชร์นะคะรีวิวลูกค้านะคะเฮ็ดจังใดให้ยอดขายปังค่ะ พอดีมื้อนี้ไก่ก็ได้รับรีวิวจากลูกค้านะคะที่ลูกค้ารีวิวสินค้าให้ไก่เองนะคะดีใจค่ะพี่น้อง ไก่บ่ได้ร้องขอให้ลูกค้ารีวิวสินค้าให้นะคะคือว่าลูกค้ารีวิวสินค้าของไก่เอง เดี๋ยวไก่จะเอาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นสั่งกุ้งดองไก่ไปนะคะไก่ก็เลย ให้น้ำดองไปแล้วก็ให้น้ำจิ้มซีฟู้ดไปค่ะพี่น้อง น้องบอกว่า เมนูวันนี้กุ้งดองซอสเกาหลีจากร้านพี่ไก่พี่คิมมาสั่นส่งมาจากแดนไกลเพิ่นก็บอกรายละเอียดเนาะก็สิมีนี่ล่ะค่ะ ลูก กุ้งดองนะคะ ลูกกุ้งดองนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มันก็ดีใจแห้งนะพี่น้องที่ เพิ่นรีวิวให้ เฮาก็บ่กล้าขอร้องเนาะว่าเออเอาไปกินแล้วอั่นรีวิวให้พี่แหน่เด้อจั่งซี้นะเฮาก็บ่กล้าเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้าสั่งไปกินถ้าถูกปากนี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิรีวิวให้เฮาเองโดยที่เฮาบ่ได้ ขอร้องหรือว่าร้องขอให้รีวิวจั่งซี้นะอันนี้บ่ได้มีค่าโฆษณาให้พี่น้องบ่ได้แบบว่ารีวิวให้พี่แหน่เด้อจั่งซี้นะบ่มีนะคะอันนี้คือเพิ่นรีวิวให้เฮาเองนะพี่น้องก็มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกดีอะ เพิ่นกินแล้วเพิ่นโอเค เพิ่นถูกปาก จั่งใดเพิ่นก็รีวิวให้เฮาเองพี่น้องจั่งซี้ล่ะ ไก่กับคิมเป็นคนเฮ็ดนะคะพี่น้องแล้วมีคนมารีวิวสินค้าให้ แล้วก็โพสต์ขายให้ มันก็ดีนะคะคือว่ามันเป็นการตีตลาดไปอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะน้องเขาเต็มใจรีวิวให้เฮาเพราะว่าเขากินแล้วมันถูกปากมันอร่อยนะพี่น้องแค่นี้ยังบ่พอนะคะพี่น้องก็สิมีลูกค้าที่อยู่ในเพจนะคะทักมาหาไก่ค่ะมื้อนี้สดๆร้อนๆเลยพี่น้องเดี๋ยวไก่จะเอาให้เบิ่งจ้ะ เพิ่นทักมาเพิ่นก็โอนเงินเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ทักมาถามว่าสวัสดีค่ะไก่ก็ว่าสวัสดีค่ะสนใจน้ำดองซอสเกาหลีไก่ก็ส่งรายละเอียดไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวอยู่ดอก เพิ่นก็บอกว่ารับสี่ขวดเพิ่นจะเอาไปลองซิมเบิ่งเพราะว่าเพิ่นเห็นใน YouTube อะนะ เพิ่นเบิ่งใน YouTube แล้วเพิ่นก็ทักมาหาไก่เลยนะพี่น้อง แบบ กุ้งแบบแพ็คใส่ถุงขายจักบาทเพิ่นก็ถามอะนะค่ะไก่ก็บอกว่าขายร้อยหนึ่งแต่ สามารถเอาไปบวกเพิ่มได้เพราะว่าไก่สูงร้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง บวกเพิ่มได้สิบบาทยี่สิบบาทนะเพราะว่าไก่ใส่กุ้งตัวใหญ่อยู่ เพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วมื้ออื่นไก่สิส่งของ ก็มีประมาณนี้ค่ะพี่น้องส่วนอีกคนนึงนะคะเป็นลูกค้าในเพจประจำของไก่แล้วเนาะตอนนี้เพิ่นสั่งมาอีกสามสิบขวดนะคะเดี๋ยวไก่จะเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ค่ะลูกค้าคนนี้จ้ะ เขาบอกว่าหนูขายแต่หนูไม่ได้กินว่าซั่น ลูกค้าถามว่าอร่อย เพิ่นก็เลยสั่งเพิ่มอีกสามสิบขวดเนาะ เนี่ยค่ะ เพิ่นก็แจ้งยอดโอนมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็แจ้งยอดโอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ก็ส่งของไปแล้วล่ะ ที่นี่เพิ่นก็ส่งรีวิวมาให้ ตามนี้ค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เพิ่นเอาไปดองขายเองก็มี เพิ่นบ่ต้องแบบว่าไปต้มยาก เพราะว่าเพิ่นสั่งของไก่ไปแล้วนะคะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง วิธีเฮ็ดให้ยอดขายปังก็มีประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็คือว่าเราเอารีวิวลูกค้าที่เขาโพสต์นะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วเราก็เอามาโพสต์ว่าลูกค้ากินของเราแล้วเป็นแนวใด มันสิสามารถเฮ็ดให้เราอะมียอดขายเพิ่มขึ้นได้อีหลีเด้พี่น้อง วิธีนี้ไก่เฮ็ดมาแล้ว แล้วก็มียอดขายเพิ่มขึ้น ถึงว่ายอดขายไก่นะคะ น้ำดองนี่อาจสิบ่ได้ถึงร้อยขวดต่อเดือน แต่มันมีขายทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละยี่สิบสามสิบขวดแหมพี่น้อง มันก็ถือว่าโอเคเด้ มันบ่ได้ขี้ร้ายเด้ ให้มันมียอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรามียอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากลูกค้าที่สั่งเราทั้งในเพจ แล้วก็ในเฟซนะคะ หรือว่าใน TikTok โลกออนไลน์ทุกอย่างที่ไก่โพสต์ลงอ่ะ มันสามารถเพิ่มยอดขายให้ไก่ได้นะพี่น้อง มันดีแฮงเด้ ถ้ามีรีวิวลูกค้าหลายๆจั่งซี้น่ะ แล้วคนเข้ามาเบิ่งพี่น้อง มันเฮ็ดให้เรามียอดขายเพิ่มขึ้นหลายแฮง อันนี้เป็นเรื่องจริง แล้วก็ไก่เฮ็ดจริง แต่ว่าโพสต์ขายในเฟซ ใน YouTube ใน TikTok นี่ ใน TikTok นี่เริ่มมีลูกค้าเข้ามาทักแล้วนะคะ ทั้งเป็นทั้งอั่น เอฟ ซี นำแหน่ แล้วก็เป็นลูกค้าประจำนำแหน่ แล้วก็เพื่อนๆน้องๆอยู่ในโรงงานนำแหน่นะคะ ก็ทักเข้ามาว่าถามว่าขายดีบ่ ไก่ก็บอกว่าเออเริ่มขายดีแล้ว ลูกค้าเห็น คนอื่นเห็น เพราะว่ามันเป็นโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันโดยรวม เขาเห็นเขาก็มาทักให้กำลังใจนะว่า ถ้าผ่านไปแถวนั้นก็สิไปลองซิมเด้อพี่ว่าซั่น เออ เฮาเห็นแนวนี้ เฮาเห็นคอมเมนต์ดีๆจั่งซี้ เฮาก็มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็เลยมาแชร์ไอเดียให้ฟังจ้ะพี่น้องว่าการรีวิวสินค้าที่เฮาขายแล้วลูกค้าเอาไปโพสต์ให้เฮาจั่งซี้นะ มัน มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เหมือนกับเขาโปรโมทสินค้าให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เขาโพสต์ขายให้เฮาจั่งซี้ มัน มันก็ดี มันก็ต่อยอดให้เฮาได้อีกนะ มันก็สามารถเฮ็ดให้คนอื่นเห็นสินค้าเฮาได้หลายขึ้น เพราะว่ามันบ่แม่นแต่เฮาโพสต์ ลูกค้าโพสต์ขายให้เฮานำจั่งซี้ มันก็ดีเด้พี่น้อง มันต่อยอดให้เฮาได้หลายเด้ ไก่ก็เลยมาแชร์ไอเดียนะคะ วิธีการรีวิวสินค้า นี่แหละค่ะ มันเป็นเคล็ดลับที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการรีวิวสินค้าให้เรามียอดขายปัง ถ้ามักคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไก่คิมมาแชร์นำเด้อค่ะ อันนี้ไก่เฮ็ดได้ไก่เลยมาแชร์ค่ะพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไก่สิมาแชร์อีหยัง สวัสดีค่ะ